โล พี่โล พี่โลจะเอายังไง ฮะ พี่โลไม่พลาดเลยใช่ไหมพี่โลจะต้องตีกับน้อง น้องมีคนต้องตีให้หมด พี่โลจะอยู่คนเดียวเหรอ ฮะ ดื้อจริง จะเลี้ยงไหวไหมเนี่ย ฮัลโหล มันต้องได้แผล นะมันต้องได้แผลถ้าได้แผลแล้วพี่ก็จะสบายใจ ใช่ไหม มีเรื่องทุกวัน มีเรื่องทุกเช้าทุกเย็น ขอให้มีเรื่องเหอะพี่ชอบ ไม่ชอบเขาก็แยกกันสิอย่าอยู่ใกล้ๆพี่ไม่ชอบใครพี่ก็อยู่ห่างๆเขา พี่ไปอยู่ใกล้เขาแล้วพี่ก็โมโห มันใช่เปล่าอ่ะฮัลโหล ฮะ ใช่ไหม เดี๋ยวถ้า ทะเลาะอีกนะแล้วอู้พาออกแล้วนะแล้วอู้ไม่ให้อยู่แล้วนะ พี่ออกข้างนอกเลยนะ รู้ไหมพี่รู้ไหมเนี่ย เก่งจริงๆเลยอ่ะแมวอะไรก็ไม่รู้ หืม พี่จะเก่งไปถึงไหน เข้าเข้าโอ่งไปเลย เข้าไปเลยเข้าไปในนั้นแหละ เข้าไปพี่เข้าไปเลย